สวัสดีค่ะ ชื่อเดโบรานะคะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการอวยพรที่พระเจ้าได้ทรงอวยพรข้าพเจ้าแล้วก็สามีของข้าพเจ้านะคะค่ะข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปงานฟื้นฟูของอาจารย์โจชัวนะคะที่เชียงใหม่อะค่ะพอกลับมาจากงานฟื้นฟูที่เชียงใหม่อะค่ะสามีก็ได้บอกข่าวดีนะคะเขาก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าเขาได้ปรับขึ้นเงินเดือนนะคะความจริงรอบนี้จะไม่ใช่รอบของเขานะคะจะเป็นรอบของเพื่อนเขาอะค่ะอีกคนนึงแต่เพราะว่าเขาได้ไปปีที่แล้วอะค่ะปีนี้ก็จะต้องเป็นของเพื่อนเขาซึ่งพระเจ้าก็เปลี่ยนนะคะพระเจ้าก็ให้หัวหน้างานแล้วก็ให้เจ้านายอะค่ะเปลี่ยนเป็นจากเพื่อนเขาก็กลายเป็นของเขาแทนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปรับขึ้นเงินเดือนให้กับเขาอะค่ะแล้วก็ปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าพเจ้าด้วยอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะแล้วก็ข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้มาผูกพันตัวในคริสตจักรนิววายขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์หมอวรุณขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ดาอาจารย์ดร.คมเอกอาจารย์หน่อยแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านที่ได้เลี้ยงดูในฝ่ายจิตวิญญาณของข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าขอบคุณค่ะ